สวัสดีครับท่านสมาชิกที่ติดตามฟังทัศนะมวยเด็ดๆจากทีมงานมวยไทยทีเด็ดของเรานะครับก็มาพบกันเหมือนเดิมครับในการให้ทัศนะมวยครับ ศึกมวยไทย7สีซึ่งจะถ่ายทอดสดจากเวทีมวยช่อง7สีครับในวันอาทิตย์ที่6กันยายนนี้นะครับ ก็มาดูนะครับมวยนะครับหลังชั่งน้ำหนักกันนะครับ ถ่ายทอดตั้งแต่เวลานะครับ 14:30 น.จนถึง 16:30 น.นะครับ มวยคู่เปิดหัวคู่แรกนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่20นะครับ ฝ่ายแดงครับเป็นเพชรพลังชัยส.พจน์จิตชัยนะครับพบกับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับคู่นี้จะต่อยกันในพิกัด120 ปอนด์นะครับ สำหรับฝ่ายแดงนะครับเป็นมวยมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับเป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าขวางหน้าดันตีป้อมรัดมัดตีนะครับปลายนี่ถือว่าแข็งแรงแข็งแกร่งครับบูดุดันนะครับแต่จังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงได้ดูจะเป็นรองนะครับ สำหรับฟอร์มหลังนะครับแพ้คะแนนทหารไทยนายกเอทัศลาที่เวทีมวยรุมพินีครับแพ้คะแนนเจ้าป่าพิภพเอราวัณที่เวทีมวยหมอชิดนะครับครั้งล่าสุดเนี่ยเอาชนะคะแนนเจ้ากร เพชรพญาไทยนะครับ2 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมาที่เวทีมวย ช่อง7สีนะครับ สำหรับฝ่ายน้ำเงินเป็นเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับอันนี้เป็นมวยมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมาลดน้ำหนัก 0.1 ปอนด์นะครับ ก็เป็นมวยเข่าวันนี้เข่าเจอเข่าครับแต่ว่ารูปร่างสูงยาวกว่าครับปลายนี่ถือว่าแข็งแรงแข็งแกร่งครับ เข่าแหลมแทงเจ็บนะ เกมนี่ ดูน่าจะมีการพลิกไปพลิกมาแน่นอนนะสมาชิกวันนี้นะครับแต่ต้องดูประกอบด้วยนะครับ เพราะว่า พวกเซียนมวยแห่แทงเจ้าเพชรทางหลวงกันเยอะเหลือเกินนะสมาชิกครับ เพชรอ่าวไทยนะครับพิทักษ์ทางหลวงนะครับเจ้าเพชรอ่าวไทยสมาชิกครับฟอร์มหลังนะครับชนะคะแนนเจ้าป่าพิภพเอราวัณนะครับ ชนะคะแนนต้นเพชรนายแพทย์วีระชนนะครับไฟล่าสุดนะแพ้นอกยก3ปราบพิภพเอราวัณนะครับ2 สิงหาคม 63 ที่ผ่านมาครับในมวยรอบปูนเสือนี่แหละครับที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับ กระแสหน้าเสือตัวเงินการเล่นเนี่ยเล่นเจ้าเพชรอ่าวไทยมากสมาชิกจนเลทไหลไปอยู่ที่เพชรอ่าวไทยตอนนี้นะครับเป็น 3-1 แล้วนะสมาชิกนะเป็น 3-1 แล้วนะครับ ก็ดูเป็นมวยเข่าของหน้าดันแทงครับราคานี้มันน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะสมาชิกครับ ก็เลทแพงๆก็จะเพิ่งไปต่อนะสมาชิกอย่าเพิ่งไปต่อเพิ่งไปลองก็ดูทรงมวยอาการมวยก่อนนะครับ เพราะว่ากระแสการเล่นผิดปกตินะครับสมาชิกเล่นเพชรอ่าวไทยกันเยอะเหลือเกินนะครับแทงเหมือนได้เงินกินเปล่านะครับ สำหรับคู่นี้นะครับคู่แรกเนี่ยผมก็ยังไม่ชอบนะสมาชิกครับผมดูมวยแล้วมันไม่น่าจะต่อขนาดนั้นครับมวยเป็นมวยเข่าชนเข่ามันน่าจะพลิกไปพลิกมาได้นะครับ สำหรับคู่ที่2ครับเป็นเพชร พระดันชัยนะครับหรือว่าเจ้าเพชรนาทรายครับ จ่าบ่าวนาทรายครับพิกัด117 ปอนด์นะสมาชิกครับเป็นมวยมาจากนครศรีธรรมราชนะครับเป็นมวยขวานะครับ เข่าในเหนียวแน่นครับปาด ประเภทนะครับล็อกรัดมาตีสัตว์แข้งแทงเข่านะครับสมาชิกแข็งแรงแข็งแกร่งครับเตะขาต่อยหมัดครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยครับศอกนี่ถือว่าอันตรายเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าเพชร สำหรับคู่ชกในวันนี้ฝ่ายน้ำเงินก็เป็นโรเบิร์ตนะครับสธนบวรครับหรือว่า ลำน้ำมูลมวยไทยนะครับหรือว่าสอสุมารีนะครับเป็นมวยมาจากจังหวัดอุบลครับมาลด 0.7 ปอนด์นะครับ อันนี้ก็เป็นมวยขวาเหมือนกันครับรูปร่างสูงยาวครับมี ลักษณะเป็นมวยจังหวะฝีมือครับถีบซ้ายครับ ถีบซ้ายนำแล้วก็เตะขวาครับวงในก็มีล็อกรัดมัดตีมีเข่ายัดไส้แข็งแรงแข็งแกร่งนะสมาชิกครับ แต่ว่าลูกหนักลูกแรงจะเป็นรองเจ้าเพชรพรัญชัยนะครับ ฟอร์มหลังชนะคะแนนครับชาญพรัญชัยนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินแพ้คะแนนก้องบุรพาทิพย์ ขาไม้นะครับ แล้วไฟล่าสุดก็เอาชนะคะแนนพลอยลุ่งเพชรทีเด็ด99ครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับแล้วก็ต่อยมวย ครั้งสุดท้ายก็ นู่นนะครับตั้งแต่ปี 62นะครับครบรอบปีแล้วสำหรับโรเบิร์ตนะครับ สำหรับคู่นี้นะสมาชิกครับเล่นไปที่เจ้าเพชรนะสมาชิกครับมีราคาขยับขยายซื้อขายบางทุนเอาครับเรทราคาตอนนี้ก็เปิดมาที่เพชรเนี่ยเป็นต่อในราคา5-3นะสมาชิก 5-3 นะครับ สำหรับคู่ต่อมานะครับคู่รองคู่เอกก็เป็นโชคดีหนุ่ยกาแฟโบราณนะครับหรือว่าเจ้าจอมยุทธจิ๋ววอลุ่งทวีนะครับ120 ปอนด์ วันนี้นะครับมาชั่งน้ำหนัก 120.8 ปอนด์นะครับแต่ต่อยในพิกัด 119 ปอนด์ครับลด 1.8 ปอนด์ครับวันนี้เป็นมวยจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มวยของทีมงานเสี่ยแขกครับซ้อมอยู่ที่ค่าย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับเป็นมวยซ้ายครับเตะขาเจาะยางขว้างหมัดฟันศอกครับ มีวิญญาณทีทองตลอดครับเตะหนักต่อยแรงครับบู๊ดุดันครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยครับฟอร์มหลังแพ้คะแนนซื่อสัตย์แป๊ะบินบุรีแพ้คะแนนเพชรลภา สอโสพิษครับชนะคะแนนเจ้าเพชรลภาสอโสพิษนะครับมาแก้มือล้างตาชนะนะครับ วันนี้เจอกับยอดเพชรแปงกองปราบครับมวยจังหวัดบุรีรัมย์ก็เป็นมวยรูปร่างสูงยาวนะครับฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีล็อกรัดมัดตีมีนะครับ ปลายก็ถือว่าแข็งแรงแข็งแกร่งนะสมาชิกครับก็ หายจากเวทีเมืองกรุงไปก็เป็นปีเหมือนกันนะสมาชิกต่อยมวยไปครั้งล่าสุดตั้งแต่เดือนธันวาคมนะครับ ฟอร์มหลังชนะคะแนนเจ้าดาวกกรรมนาถนะครับชนะคะแนนเจ้าเพชรเมืองแพร่พุ่มพันม่วงครับแพ้คะแนนบุญชนะ นายกเอท่าสาลานะสมาชิกครับ คู่นี้นะครับกระแสตัวเงินหน้าเสียตัวเงินเนี่ยเขาแทงเจ้าโชคดีหนุ่ยกาแฟโบราณกันนะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่เจ้าโชคดีเป็นต่อราคา3-2นะครับ แต่ผมดูแล้วนะสมาชิกมวยคู่นี้นี่นะครับ หน้ารองไปที่ยอดเพชรสมาชิกครับมวยรูปร่างสูงยาวครับถ้ากดไม่ล่วงไม่หลุดเนี่ยไปปลายราคามีให้ออกตัวแน่นอนครับว่าเปิดมา 3-2 ก็แพงนะครับแต่ว่าคนเขาแห่แทงกันตั้งแต่ก่อน หน้าที่มวยจะชั่งน้ำหนักแล้วนะครับสำหรับเจ้า โชคดีนะครับ สำหรับคู่เอกรายการวันนี้ครับเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทนะครับของเวทีมวยช่อง7สีนะครับระหว่างจอมโหดหมูปิ้งอร่อยจงเบยหรือว่าจอมโหดนะครับซากามินะครับพบกับเจ้าเขี้ยวพรัญชัยนะครับ จอมโหดก็เป็นมวยหมัดหนักครับฝีมือครบเครื่องเก๋าครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับบู๊ดุดันต้นๆได้ลุ้นนะฮะได้ลุ้นก่อนครับเป็นมวยเก๋าอะนะครับ ต่อยมวยมานานท่านสมาชิกครับฝีมือระดับพการนะครับ ฟอร์มหลังครับชนะนะครับเจ้าเขี้ยวนะครับพลันชัยนะครับคู่ชกในวันนี้ที่นนทบุรีมาแล้วนะครับชนะวัชรพลพีเคสัญชัยมวยไทยยิมนะครับแพ้คะแนนเจ้า จอมโวกีฬาสปอร์ตนะครับชนะนอกยก1ซีอุยสิงห์มาวินนะครับแพ้คะแนนเจ้าเขี้ยวพลันชัยครับมาแก้มือกันนะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ส่วนเจ้าเขี้ยวพลันชัยนะครับหรือว่าเจ้างาขาวโรงเรียนกีฬา นครศรีธรรมราชนะครับ อันนี้มาขาดอยู่ 0.4 ปอนด์ครับมาน้ำหนักขาดสมาชิกก็เป็นมวยรูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแทมเจ็บครับ เตะขาต่อยหมัดล็อกรัดมาตีมีเข่ายัดไส้เดินบี้ตีติดไปนะถือว่ามั่นคงนะครับก็ค่ายพลันชัยก็ไม่ต้องห่วงครับการทำมวยแน่นอนอยู่แล้วนะครับฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนเจ้า เพชรรุ่งเรืองออสตึกแดงครับชนะคะแนนตีใหญ่ทีเด็ด99ชนะคะแนนจอมโหดหมูปิ้งอร่อยจงเบยคู่ชกในวันนี้นะครับ มาวันนี้นะครับก็มาชิงแชมป์กันนะครับเจ้าของแชมป์นะครับเจ้าจอมโหดหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับในราคาเปิดมาที่จอมโหดก็เป็นต่อราคา3-2คู่นี้ก็พลิกไปพลิกมานะครับท้ายสุดในจอมโหดเนี่ยน่าจะเอาชนะได้นะครับด้วยความเก่านะครับ ผมว่า ขึ้นเล่นมวยรองนะครับมีจังหวะก็ ขยับขยายซื้อขายบางทุนกันเอาครับสำหรับมวยวันนี้เนี่ยช่อง7สีเนี่ยผมดูแล้วครับ เล่นซื้อขายถ้าที่ไหนครับซื้อง่ายขายคล่องครับมีราคาให้ขยับขยายซื้อขายบางทุนน่ะลองไว้นะครับลองแล้วออกตัวเอานะครับ ก็อย่าลืมครับกดเข้ามาฟังกันครับ 190022139 ครับหรือดอกจัน 49212 นะครับหรือต้องการเติมเงินก็ไปซื้อบัตรเติมเงินมาดูคอมานะครับแล้วขูดหมายเลข16หลักออกมาแล้วก็ กดเติมเข้าไปที่เบอร์ 025157500 นะครับ ฟังสัปดาห์นี้ไม่หมดก็เอาไว้ฟังสัปดาห์หน้าต่อได้นะครับ ก็โชคดีมีเงินใช้ด้วยกันทุกท่านครับรวยๆเฮงๆนะครับสวัสดีครับ